ขายหนึ่งก็ได้เนี่ย โอ้นี่เป็นไก่นะเนี่ยนะ ดอกไม้งามๆเนาะซื้อไปบูชา ข้าวต้ม จะมี ถั่วดักแด้ต้มไก่เนาะเนี่ยเนาะมีลาบปลาป่นปลาเนาะปลาดุกบรรยากาศตอนแลงเนาะอยู่ที่ตลาดสุมสน บ้านเมืองน้อยเมืองไสเสถานครหลวงเวียงจันทน์ สว่ามื้อนี้ก็จะเป็นมื้อสิบสี่ค่ำ แล้วก็จะมีชาวบ้านเนาะเพิ่นมาขายข้าวต้มขนมเพื่อ เตรียมใส่บาตรมื้อสิบห้าค่ำ ในมื้อเข้าพรรษาเนาะ อยู่จุดนี้เรามันก็มีขายข้าวต้มเนาะนี่เนาะอ่า นี่เนาะข้าวต้มเนาะเป็นห่อใบตอง นี่อันนี้ข้าวต้มยังนี่ก็
อันนี้ข้าวต้มผักกล้วย
โอ้ข้าวต้มกล้วยเนาะอืม
อันนี้ข้าวต้มหมู
โอ้นี่ข้าวต้มหมูเนาะนี่โอ้ประเทศเป็นมัดเลยนะ เก๋งามเลยเนาะ ซื้อซื้อไปกินก็ได้ซื้อไปใส่บาตรก็ดีนะ อ่าค่ายหนึ่งก็ได้เนี่ย
สามสิบห้าพัน
สามสิบห้าบาทอ่า นี่เป็นข้าวต้มหมูเนาะ ข้าวต้มหมูต้มกล้วยเออ ห่อใบตอง งามๆเลยนะ ดีนะมีข้าวนมแดงเรามันจะขายข้าวนมก็จะมีเทียนเนาะ
นี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นเทียนเข้าพรรษาเนาะจะมีผ้าอาบน้ำฝนนำ
ได้ห้าพันบ่
อ่า
ได้ห้าพันบ่
นี่เนาะ อันนี้เป็นข้าวนมขนมเนียมเนาะ ข้าวต้มหมู นี่นะ นี่หลายๆคนเนาะมันก็พากันมาซื้อเนาะ เพื่อจะไปใส่บาตรนะ อ่าทีนี้มีดอกไม้นำเนาะ อันนี้ดอกบัวนะเนี่ยเนี่ย นี่เนาะดอกบัวมันจะมีดอกไม้เนาะมันจะซื้อ อ่าไปใส่บาตรเนาะ ในมือใส่บาตรเนาะนี่ซื้อดอกไม้เนาะ อ่านี่เนาะงามๆเลยนะอันหนึงเท่าได้เนี่ย อ่า สิบห้าพันบ่อ่า นี่เสียงสิบห้าพันกีบเนาะคือกันบ่เนี่ยอ่าโอเค เนี่ย มีดอกดอกบัวเนาะ ก็จะมีเทียนธูปเทียนเนาะ เป็นค่ายในวันนี้เนาะสำหรับผู้คนที่ จะไปใส่บาตรเนาะ ในตอนเช้าเนาะก็จะใส่บาตร พิธีใส่บาตรประมาณตอนเช้าๆเนาะประมาณ หกเจ็ดโมงประมาณนี้นะครับดอกบัว โอ้นี่เป็นไก่นะเนี่ยนะ นี่ ไก่อบ มีขนมเนาะ ข้าวต้มขนมโอ้มีหลายเลยนะ นี่นะ นี่ขนมเนียบเนาะ
เก้า
มีข้าวต้มหมู มีหลายคนมันก็ซื้อนะ ก็ซื้อเกี่ยมใส่บาตร
ไปที่ดวงขายหั่นน่ะนั่น
นี่นะได้เลย
ขายข้าวต้มเด้
เออข้าวต้มนั่น
อข้าวต้มหมูแซ่บๆเด้อเป็นธรรมชาติคือหยังนี่
เออ พอจะได้ไหนจ๊ะ
ห่อหนึ่งสามพันสิบหนึ่งสามสิบเจ้า
ห่อหนึ่งสามพัน อ่าห่อหนึ่งสามพัน เออ ต้มขนมเนาะละลายเนาะ
สามสิบพั น
ว้าว ก็จะมีดอกไม้นะ ดอกไม้นี่นะ งามๆเนาะซื้อไปบูชาด้วย อย่างรอกันเด้อ เอ้ยนี่ข้าวต้ม นี่เนี่ยข้าวต้มใส่บ้านเนาะ ต้มกล้วยวะ ต้มกล้วยต้มหมูแล้วตอนนี้ข้าวต้มหมู อ่า เออเลยเนาะมีละลายหาดเลยเนาะวันนี้ เอ่อจัดคึกคืนเลยเนาะวันนี้เนาะ นี่นะมีดอกไม้เนาะนี่ ดอกไม้งามๆเนาะซื้อไปบูชา เอ่อในมื้อเข้าพรรษาเนาะ เข้าพรรษานี่มันก็จะเข้า เอ่อเป็นระยะสามเดือนเนาะ เข้าพรรษา นี่นะ เออข้าวต้มต้มหมูเนาะ โอ้ นี่เราค่ายเนาะดอกไม้เนาะ ดอกไม้งามๆนี่ดอกบัว
กล้วยไม้มันมีกล้วยไม้ดอกสีขาวแล้วก็
นี่นะ บัว นี่อันนี้เราเป็นเอาไปตองเฮ็ดเนาะนี่เนาะ
คล้ายๆดอก
มีดอกไม้นะดอกดาวเรืองงามๆเนาะ เยอะเลยเนาะ เออข้าวต้ม จะมีข้าวต้มกล้วยเนาะ มีกล้วยแล้วก็มี ข้าวต้มหมูเนาะ กระดาษเผาเนาะมีผลซีนหมูเนาะ
เออมีอยู่มีอยู่
อืม
ข้าวต้ม
นี่นะ
ข้าวต้มมันเอาเอาข้าว
ไล่เลยวันนี้ นี่นี่นะ ต้ม ต้มกล้วยเหรอ
ต้มกล้วย
อ่าต้มกล้วยนะ นี่นะดอกไม้เนาะงามๆเลย นี่นะ ดอกบัวนี่โอ้สี ดอกไม้นี่งามนะสีเหลือง มี เออต้ม ต้มหมูเนาะขนมแนว ใส่มะพร้าวเนาะแซ่บเลย นี่เราอยู่ทางหน้าเนาะก็จะมีค่ายข้าวต้มข้าวต้มขนมเนาะสำหรับไปใส่บาตรเนาะ ส่วนทางในนี่ก็จะมีค่าย พืชผักเนาะหลายๆอย่างเลยเนาะอันนี้ปลา
ปลา
ปลาซิวปะ
ปลาแก้ว
อ๋อ
ลูกนะ
ปลาดุกเลยเนาะปลาดุกอันนี้เป็นยังเอียนวะ
เอียนเอง
อ่าเอียนแห้ง
อันนี้ละขนมหน้านวลเด้อ
โอ้วันนี้ขนมหน้านวล
ขนมหน้านวล
ขนมหน้านวลนะแต่แซ่บเนาะ ให้ได้ได้เนี่ย
สิบถึงสามสิบ
สิบถึงสามสิบ
แม่แหละมาแต่กระเดือ
สิบถึงสามสิบเนาะเออ อย่ามาซื้อหนามนะโอเคนี่ก็จะมีข้าวต้มขนมเนาะหน้ายางแล้วก็จะมีค่ายอาหารการกินเนาะทางในนี่เป็นยำเนาะยำจีนเนาะมีหลายๆอย่างเลยนะปนกันเนาะมีนั่งโม่ตีนไก่เนาะก็จะมีอาหารทั่วไปเนาะอาหารสุกอาหารแบบบานๆเนาะเนี่ยโอ้นี่มีต้มเครื่องในเนาะแต่แซ่บเลยเนาะเครื่องในต้มเค็มผัดโลนะนี่มีซั่วไก่มีนึ่งปลาเนาะนึ่งปลายำสลัดยำหยออ๋อมีคั่วดักแด้ต้มไก่เนาะเนี่ยเนาะมีซาหมูลาบเนาะลาบซี้นงัวเดี๋ยวไล่เนาะอาหารเนาะแซ่บเลยอันนี้ลาบปลาเนาะเนี่ยมีลาบปลาป่นปลาเนาะปลาดุกว้าวยอดเลยเนี่ยนะมีออร่ามีแกงเนาะครบเลยอาหารก็กินแบบบานๆเนาะนี่นะอ่าอยู่หลายๆคนเนาะเพิ่นก็มาแวะซื้อก่อนกลับบ้านนี่นะแกงนอเลยนะแกงนอซั่วไก่ผัดเผ็ดนี่ยอดเลยโอ้มีแจ่วนะเนี่ยแจ่วนี่เนาะมีลาบมีก้อยมีแกงเนาะจะมีคั่วเนาะคั่วผักอ่าโอ้นี่นะอันนี้ไก่นะเนี่ยนะต้มไก่นี่นะมีต้มไก่อบไก่เครื่องในนะแซ่บเลยนี่นี่นะวัวอันนี้วัวกะหล่ำปีนะก็จะมีมีลาบมีซาหมูเนาะอาหารจะมีหลายๆอย่างเลยนะโอ้นี่อบเครื่องในนะอบเครื่องในเนาะฮ้อนๆใหม่ๆเลยนี่นะอบเครื่องในงัวก็จะมีแกงแกงจืดอันนี้ต้มเครื่องในแล้วนี่นะเออสุดยอดนะอาหารการกินเนาะตอนแรงๆนะก็จะมีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็พากันมาแวะนะซื้ออาหารไปกินแหละนะอันนี้ยังซูชินะนี่โอ้แซ่บแล้วนะมีซูชิขนมจีนขนมเนาะนี่นะขนมอ้าว นี่นะขนมเนียม มีซาลาเปามีหยังเนาะหลายอย่างเนาะอย่างนี้เนาะ เป็นขนม มีน้ำบ้านนะนี่อันนี้ข้าวต้มเนาะ อ่า คึกคืนเลยวันนี้เรามีหลายๆคนเนาะ พากันมาออกตลาดเนาะมาซื้อ อาหารกันกินเนาะเกี่ยว ไปใส่บาตรใน มื้อวันสิ้นเนาะสิบห้าค่ำมื้อเข้าพรรษาเนาะ อ่า นี่นะก็มาซื้ออย่างหลายอย่างเนาะ เครื่องสังฆทานเนาะนี่ ก็มีเทียนเนาะ เทียน
ขนมธูปเทียนเด้อ
เทียนเข้าพรรษานะ เออจะมีขนมเลยนะขนมใส่บาตรเนาะ เดี๋ยวนะก็จะมีพระอาบน้ำฝนเนาะ ในมือเข้าพรรษานะมันก็จะ เอาไปเขียนให้สะทุยจั่วนะ อ่าแล้วก็จะมีพืชผักเนาะนี่ นี่นะมีซุปแกงเนาะมีเห็ด โอ้หลาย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 อย่างเลยเนาะ นี่เนาะ อันนี้นอเนี่ยเนาะแกงเนาะ เครื่องแกงนออืม โอ้นี่นี่เห็ดเนาะ มีเห็ดมีนอเนาะอยู่ตลาดนี่เนาะมี นอเนาะนอไปแกงเนาะแกงนอนี่ผักสุดเลยเนาะ นี่นะเขาก็จัดเป็นอันนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเห็ดมีนั่นนี่นะ นอสดนอมันต้มต้มแล้วก็มีเนาะนี่นะ อันนี้นะมันจะเป็นนอที่ว่าเป็นต้มแล้วก็มีนอสดแต่นะ แล้วก็จะมีค่ายหลายๆอย่างเลยเนาะอยู่ที่ตลาดเลยเนาะค่ายมากไม้เลยเนาะนี่เนาะมีหลายๆชนิดเลยนะมากไม้เนาะมากมังกรมาก นี่นะ มากซีดามากม่วงมากลำไย มากเงาะเนาะมีหลายเลยอย่างนี้
ไม้มักไม้เด้อยังเบา
นี่นะ มักสมเขียวก็มี นี่นะมากเงาะแล้วเนี่ยนะ
มางอกมาแงะ
โอ้นี่มากกระทันนะเนี่ย มากระทำแอด นี่นะมาอะไรมาขายวะเนี่ยเนาะ ขายแอปเปิล นี่นะ ไม้สดๆเลยเนาะ อ๋อขายหลายอย่างเลยเนาะอย่างนี้ นี่นะ อันนี้มันของว่านะนี่ มีข้าวปาดนะนี่นะ โอ้แต่แซ่บเลยเลยนะข้าวปาด มีหลายซีซั่นเลยนะนี่นะ ขนม ขนมข้าวปาด อืม นี่นะนี่นะอันนี้ขนม <laughs> แต่แซ่บเลยนะ ว้าว โอ้นี่ต่อมาเลยนะ ต่อนะไปบายเนาะแซ่บเลยนะ มันมีซีนเลยอันนี้ซีนแห้งเนาะอาหาร อาหารสุกนะ
นี่กันราคาเดียวว่านี่ไม่เท่าไหร่
โอ้นี่มีปิ้งอันนี้นะ ปิ้งเอ็นนะ ปิ้งเอ็นบาร์บีคิว อืม นี่นะปิ้งใหม่ๆนะแต่แซ่บเลย โอ้นี่มีจืดอย่างนี้นะ ตีนไก่นะนี่นะ จืดปิ้งไก่ตีนไก่ ข่าไก่นะว้าว กินใหม่ๆเลยอย่างนี้นะ นี่นะ อยู่ที่จุดตลาดนี้เนาะรถก็จะติดหนักเลยเพราะว่าก็จะมี อ่าหลายๆคนเนาะเพิ่นก็เลิกเวียกเลิกการเนาะกลับบ้านแล้วก็มาแวะ ซื้อข้าวต้มข้าวนมเนาะอาหารกันกิน เพื่อเตรียมใส่บาตร ในมื้อสิบห้าค่ำในมื้อบุญเข้าพรรษา นี่นะ ว้าวเนาะ คนหลายเลยรถติดเลยนี่เนาะ ก็จะคึกคื้นเป็นพิเศษนะในมื้อนี้นะ ติดเลยนะตรงนี้ นี่นะพากันมา ออกตลาดนะ อ่า ซื้อหลายๆอย่างเลยนะ จะมีเครื่องสังฆทานเนาะเครื่องใส่บาตร นี่ <laughs> เกี่ยไหมเนาะมื้อนี้ตื่นแต่เช้าเลยเนาะ
แม่นเพื่อนใส่บาตร
อ่า อ่าจะมี ตำรวจมัน มาอำนวยความสะดวกเนาะมาระบายรถ สุดยอดเลยฮะ เอ๊รถติดยาวเลย ก็อยู่ทางหน้าเนี่ยก็จะมี อ่าสี่แยกเนาะจะเป็นทางตัดไม้เนาะออกไปสู่ที่ เอ่อเส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีนะ มันก็จะเฮ็ดเส้นทางไม้เนาะตัดมาจาก เอ่อดอนก่อยเนาะแต่ดอนก่อย แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้ติดตั้งไฟแดงนะเทื่อเนาะอยู่จุดนี้ สะนั้นก็จะเฮ็ดให้ เอ่อ รถติดเนาะอยู่จุดสี่แยกนี้นะ